โจรฉกของกินอาละวาดเตือนภัยคนอยู่หอพักกลางเมืองเจียงใหม่ ลักครัว ลักอาหารไรเดอร์นำมาส่งวางไว้ ใครฮู้จักก็ว่ามีเบาะแสสามารถแจ้งในแชทในนี้ทันที คุณผู้ชมครับ ช่วยกันเตือนภัยข่าวนี้ ตั้งอกตั้งใจเตือนภัยนะครับ ซึ่งมีคนโพสต์เตือนภัย บอกว่าขี้ลัก ลักของกินตามหอพักกลางเมืองเจียงใหม่ โดยผู้เสียหายรายนี้ได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ระบุบอกว่า โพสต์นี้อยากจะออกมาเตือนภัยคนที่อยู่หอพัก ใครที่อยู่ต่ำใกล้ๆกับย่านกูเต้าก็ว่าโซนราชภัฏโชตนา มีบุคคลในคลิปบอกว่าเป็นภัยนะครับ ชอบจะมาลักเป็นของกินตามหอพักที่ไรเดอร์เนี่ยเอามาวางไว้ คิดว่าน่าจะแย่อย่างเงี้ยมาหลายเตื้อแล้ว แล้วก็แฟนเปิ้ลเล่นดนตรีเสร็จเที่ยงคืนมาอิดๆก็เลยสั่งเข้ามาลงไว้ปื้นหอนะครับ คนโพสต์เปิ้ลบอกว่าอย่างอัน ปรากฏว่าแฟนเนี่ยปิกมา ของกินที่สั่งไว้หาย ปรากฏว่าไปขอดูกล้องวงจรปิดก็เจอบุคคลนี้มาลักไปและโดนลักวัวอย่างเอี้ยมาสามเตื้อแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนในหอ แต่ก็บ่ใจเป็นคนนอกหอที่ชอบมาลักครัว ลักเข้าลักครัว ก็เลยอยากจะฝากเตือนคนที่อยู่ในโซนนี้ให้ระมัดระวัง แม้แต่เข้าก็ยังลัก บ่แน่ใจว่าไปลักตังอื่นก่อเองนะครับ ก็เลยอยากจะออกมาแจ้งเตือน ซึ่งในเรื่องนี้ทางผู้เสียหายได้มีการโพสต์ไว้ครับ ก็เลยบอกว่า เอ่อ สั่งเข้ามากินกล่องนึ่งราคาเข้าก็เอาเรื่องอยู่นะคะ หันใจกันโตยบดีลักเลย ใครหูจักหรือมีเบาะแสสามารถจะแจ้งในแชทได้ ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ออกไปทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนัก โดยระบุว่าน่าจะเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เอ่อ เงินทองหายากก็เลยมีพฤติกรรมอย่างอี้